โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับอันนี้อยู่กับเกม X สามก๊กนะ อันนี้เป็นวันที่สองของ ไอ ดี นี้นะครับ หลังจากที่วันแรกเนี่ยผมเล่นตอน stream ใช่ไหมแล้วผมไปเล่นในโทรศัพท์ก็คือลบทิ้งไปแล้ว <laughs> ลบทิ้งไปแล้วครับผมแต่ว่ามีเหตุการณ์ก็คือการที่มีคนบอกว่าเตียวเลี้ยวมันไม่เก่งนะครับ ซึ่งอันที่จริงมันเก่งนะ แต่ว่าเราต้องทำดาวด้วย แล้วก็ต้องเล่นคู่กับในส่วนของขงเบ้งด้วย อันที่จริงขงเบ้งก็เป็นตัวหนึ่งที่เราต้องเล่นในทุกๆทีมนะอ่าอันนี้ก็เคลียร์ไปนะครับสำหรับในส่วนของประเด็นที่ว่าในส่วนของเตียวเลี้ยวเนี่ยไม่เก่งนะครับ แล้วสำหรับคนที่สุ่มไปแล้วนะครับ ถามว่าเฮ้ยพี่ผมแบบสุ่มวุยก๊กแล้วผมไม่ได้เตียวเลี้ยวเลย หรือว่าผมสุ่มเจ้าก๊กไม่ได้จูล่งเลย ผมได้ตัวอื่นมาบานเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ได้ในส่วนของแฮหัวตุ้นมานะครับ โอ้โห อันนี้ขึ้นดาวฟ้าได้เลยนะ ขึ้นดาวฟ้าน่าจะแบบว่าไปถึงสามดาวฟ้าได้เลยเอ้ยสี่ดาวฟ้าใช่ไหมน่าจะสี่ดาวฟ้าได้เลยนะเฮ้ยไม่ถึงดิ น่าจะขึ้นน่าจะประมาณสามดาวถึงสี่ดาวฟ้า อันนี้จำไม่ได้นะนะครับ เพราะว่าห้าดาวขึ้นดาวฟ้าใช่ไหมแล้วก็สามดาวฟ้า อืม น่าจะสี่ดาวฟ้าได้นะครับผม อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งบอกได้เลย มันไม่ใช่ตัวที่เก่งนะครับ ไอ้ตัวนี้มันไม่เก่งเลยนะ ถามว่ามันดียังไงก็คือมันมี damage นิดนึง แล้วมันยืนถึกแค่นั้นแหละนะครับผม ถ้าเทียบกับในส่วนของตัวอย่าง เอ่อ ตัวอื่นๆนะครับ ในก๊กอุยใช่ไหมก็เตียนอุยเนี่ยยังเก่งสักกว่าอีกนะ ผมมองว่านะครับผม ก็ถ้าได้เตียนอุยเนี่ยจะดีกว่า แต่ว่า เออ ก็ได้แฮหัวตุ้นมานะครับผม อ่ะ ก็ ก็ไม่เป็นไร อืม อ่ะ ถามว่าถ้าเราได้ไปแล้วเนี่ย เราจะปั้นต่อไปยาวๆไหมสำหรับตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวอื่นๆที่เพื่อนๆได้มา อาจจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับ ให้เราปั้นไปเลยนะ ปั้นไปเลย ข้อได้เปรียบของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่เก่งนะครับแต่เราจะทำดาวตัวละครได้เรื่อยๆครับผม อ่า เราจะทำได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสุ่มให้มันออกตัวเนี้ย ภาวนาให้มันออกแต่ตัวเนี้ย ทีเนี้ยเราจากที่เราไม่ต้องการเนี่ย จากเนี้ยเราต้องการมันอย่างมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามีตัวพิเศษมานะครับ เราจะเอาตัวเนี้ยไปลิงก์ให้กับตัวพิเศษ ซึ่งตัวแรกที่จะมาเลยน่าจะเป็นกวนอูนะครับ กวนอูบอกได้เลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับผม ดีมากๆนะอ่า เดี๋ยวขอกดเลื่อนไปให้ดูนะครับ ว่ากวนอูมันเก่งยังไงนะ อ่า นี่นี่กวนอูนะครับ กวนอู skill หนึ่งนะครับผมเป็นการโจมตีปกติเนาะ โจมตี unit นะครับ ฝ่ายศัตรูทำเป็น damage กายภาพนะครับ ต่อมา skill สองนะครับ โจมตีเป็นเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะครับ damage กายภาพถึง สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มสถานะระห่ำนะครับ อันนี้ก็คือเราจะไม่ติดควบคุม แล้วก็เพิ่มอัตรา critical นะครับ สี่สิบห้า แล้วก็เพิ่ม cri dam นะครับผม สี่สิบห้า นะครับ เอ้ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นปะมันเป็นตัวหนึ่งที่แบบตีแบบตัวแตกเลยนะครับผม ตีแรงมากนะ ถ้าเราทำนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือ สี่ดาวแดงใช่ไหม สิบดาวก็คือ จะเป็นในส่วนของห้าดาวแดงนะครับ ถ้าเราทำถึงสามดาวฟ้าอ่ะเอาแค่สามดาวฟ้าก่อนนะครับ ทุกครั้งที่แม่ทัพฝ่ายเรานะครับ ติดคริมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ turn พิเศษนะครับผมทันที โอ้โห เห็นปะ คือแบบ โกงมากนะครับ เอฟเฟกต์ดังกล่าวไม่ทำงานเพิ่มโอกาสอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทุกครั้งที่แม่ทัพฝ่ายเราเนี่ยตีไปถ้าไม่ติดคริเนี่ยก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ถ้ามาทำงานเนี่ยก็จะมีการได้รับ turn พิเศษทันทีนะครับผม ถ้าทำงานจะ ให้ อะไรเนี่ย อัตราอ๋อมันมันแบบมันตกไปเนาะ อัตราที่เพิ่มกลับไปเป็นเริ่มต้นนะครับอ่าก็คือถ้าถ้าจากเดิมที่ไม่ติดไม่ติดเนี่ยมันก็จะทับซ้อนกันใช่ไหมแล้วพอมันติดเนี่ยมันก็จะไป reset ใหม่นะครับผม turn กระตุ้นสูงสุดก็คือสองครั้งนะครับผมในหนึ่ง turn ก็คือเราสามารถออกไปตีฟรีเนี่ยได้สองครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผมอ่าเห็นปะ มันถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็น่าจะทำถึง ตัว สามดาวฟ้าได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะถ้าผมหาตัวก๊กวุยมาได้อีกนะครับแล้วถามว่า เราเอาทองไปทำอะไรดีนะครับให้เรามาซื้อป้ายแดงครับผมเป็นสมุดแดงตรงนี้นะตอนแรกผมคิดว่าผมจะเลิกเล่นแล้วไงผมก็เอาไปกดไปกดตรงนี้หมดเลยแต่ที่ไหนได้ครับผมกลับมาลื่นเออโอ้กลับมาลื่นเฉยนะครับ การที่เรากลับมาลื่นเนี่ยก็คือเราปรับตรงนี้เนาะ เนี่ยกดตรงนี้นะครับให้มันย่อนะครับกิจกรรม มันก็จะลื่นขึ้นนะครับเออคือแบบเสียดายมากผมกดไปเท่าไหร่อะผมกดประมาณ ห้าพัน มั้ง ห้าพัน หรือ เจ็ดพันห้าร้อย เลยแหละนะคือแบบเปลืองมากนะอันที่จริงนะผมกะว่าจะเก็บไว้ซื้อสมุดแดงทุกๆวันนะครับแล้วก็ ไอ้แต้มตรงเนี้ยผมแบบไม่ได้ซื้อไงทุกวันแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยผมไม่ค่อยได้ซื้อไงคือแบบมันเสียโอกาสเพราะว่าวันแรกผมแบบ หัวร้อนไงลบไปเลยนะครับไม่เล่นเลยเออคือ มันก็เสียโอกาสไปหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็ผมก็เวลสามสิบเจ็ดแล้วก็ผมออกจากกิลไปแล้วนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของ คนในทีมนะครับคนในกิลนะแล้วก็อันดับเนี่ยคือไม่ติดอันดับเลยนะครับไม่ติดอันดับแล้วนะแต่ว่าก๊กอุยเนี่ยผมอยู่อันดับเจ็ดนะครับผมถ้าถ้าเป็นในส่วนของก๊กอุยอย่างเดียวนะ อืมแต่ว่าคะแนนก็ ก็ห่างอยู่พอสมควรอันนี้เขาก็ปั้นเห็นป่ะเตียวเดียวเนี่ยขึ้นดาวเขียวไปแล้วนะ ถ้าผมทำเนี่ยก็น่าจะเป็นสอง สองฟ้าไม่ก็สามฟ้าได้นะถ้าผมมีตัวในการทำนะครับก็แล้วแต่เนี่ย เตียวเลี้ยวโอ้โหอยากได้อะ <laughs> อยากได้แต่ไม่เป็นไรผมผมก็อืมเราตามที่เราได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราขอภาวนาให้มันซ้ำไปเยอะซ้ำไปเยอะเนี่ยเราไปใช้อีกทีหนึ่งคือตัวพิเศษมานะครับพอตัวพิเศษมาเนี่ยเราก็จะเป็นเทพเลยเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสาย สายฟรีปกติเนี่ยที่ทำดาวได้ไม่เยอะเนี่ยกับเราเนี่ยหรือว่าสายเติมที่แบบทำดาวได้ไม่เยอะแล้วถ้าเรามีกวนอูมาใช่ไหมเราตัวกวนอูเราเนี่ยดาวเยอะกว่ายังไงเราก็ได้เปรียบเนาะอืมแล้วก็ต้องเล่นคู่กับ ตัวนะครับที่สามารถเพิ่ม critical ได้ด้วยนะเดี๋ยวผมก็ จะทำคลิปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าไอ้ตัวไหนที่มันเหมาะกับการเล่นกับกวนอูแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของขงเบ้งนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับเพราะว่ามันมีการฟื้นฟูค่าความโกรธรวมถึงการที่จะเพิ่ม เอ ที เค นะครับให้กับ ตัวของทีมเราด้วยนะครับส่วนตัวที่เพิ่มคินะครับอันที่จริงไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะเพราะว่ากวนอูมันแบบว่า มัน มันเพิ่มของตัวเองอยู่แล้วเนาะถ้ากวนอูตีไปปุ๊บอ่ะตีไปปุ๊บอ่ะถ้าติดคิมันก็จะตีต่อเนื่องถ้าติดคิก็จะตีต่อเนื่องมันตีได้แค่สองรอบต่อหนึ่ง turn เนาะก็จะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นไปหลักๆไปที่กวนอูตัวพิเศษนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมที่แบบโอ้โหผมได้ตัวเกลือมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสู้ๆก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าว่าจะมีตัวละครพิเศษเข้ามานะครับถ้ามีตัวพิเศษเข้ามาเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเทพได้เหมือนกันนะครับต่อให้เรามีตัวละครที่เกลือแล้วก็การที่เราเอาตัวเกลือเนี่ยเอาไปลิงก์ให้กับตัวพิเศษเนี่ยตัวเกลือเราก็จะใช้ไม่ได้นะเท่ากับว่าเราใช้ตัวพิเศษได้แค่อย่างเดียวเนาะมันก็เหมือนกับการที่เราจัดทีมเนี่ยเราจะไม่สามารถลงตัวที่มันลิงก์กันได้เราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมเนาะก็โอเคก็จะประมาณนั้นแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะเล่นลื่นกันนะเพราะว่าการที่เราเล่นแล้วแบบมันกระตุกเนี่ยก็คือหัวร้อนนะผมลบไปแล้วรอบหนึ่งนะอันนี้จากใจเลยนะครับแล้วก็ ว่าจะไปเล่นเซิร์ฟใหม่แต่ว่าจะไปเล่นแบบสายฟรีแล้วเพราะว่าไม่อยากเติมแล้วนะครับเพราะว่า เติมไปแล้วเซิร์ฟนี้เนาะแล้วก็ไม่มีตังค์ <laughs> อ่ะโอเคก็จะประมาณนั้นแล้วกันเนาะหลักๆเลยประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ